ผมจะใส่หมดซองเลย บอกเลย หืม เออ
ครอบครัวไม่ใช่คนรอบตัวมึงอย่ามันรู้ดิชีวิตกูไม่เหมือนใน movie จบแค่มสามไม่ใช่ปอตีไม่ต้องมาทำกูบอกพอที่ฟักป้าข้างบ้านไม่ต้องมอง
เอ้ สวัสดีครับทุกคนก็วันนี้อยู่กับผมช่องอะไรวะช่องรุ่งอีกแล้วนะครับจำชื่อช่องตัวเองไม่ได้ซะแล้ววันนี้ผมได้คำท้ามาจากช่องไอ้นายอีฟ้าหรือช่องพี่นายของผมก็นั่นเอง
ไอ้นายครับผมเนี่ย
เออพูดผิดแล้วไอ้นายครับผมแล้วผมหรือช่องของพี่นายครับผมยูทูบเบอร์ชื่อดังของโคราชนะครับทุกคนเขาท้าผมมาให้ผมทำส้มตำใส่กล้วยใส่วาซาบินั่นแหละครับทุกคนแล้วก็จะให้มันเผ็ดละมั้งเนาะจุดประสงค์ของเขาจะให้มันเผ็ดละมั้งให้ผมกินไม่ได้มั้งใครจะไปรู้ครับวันๆผมนั่งกินพริกเล่นนะผมถามแฟนผมก็ได้นะครับก็โอ้ยเดี๋ยวกูเริ่มเก่งละทีนี้ โอ้ยโอ้ยสั่นสั่นอ่ะนะครับก็วันนี้ผมเลยซื้อวาซาบิมามา อุ้ยเนี่ยมันโยนไม่ตรงละผมเลยซื้อวาซาบิมา
บิ
เออนะครับ นี่เลย ประมาณนี้ผมซื้อมาสองอันหาซื้อวาซาบิยากชิบหายตอนแรกว่าจะสั่งนะครับพอไปดูที่ท้ายในโลตัสนะครับก็เลยเจอมาก็ได้มาแบบเนี้ยผมซื้อมาสองอันนะครับผม ตามนั้นนะ ไปดูคลิปยัง ถ้าจะไปดูคลิปกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมรุ่งอีกแล้วด้วยนะครับ ไปดูคลิปกัน
เรียก มีแต่ไม่ถึงเขาเรียก
เออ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 แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งลืมบอกนะครับว่าผมจะมาใส่ขนมปังแล้วก็
ชีส
ชีสเนี่ยโยนชีสมาดิ เออนี่ครับรับได้โยนชีสมาแล้วนะครับผม นี่ชีสประมาณนี้แล้วชีสเซเว่น
ชีสแห้งชีสกับ
อยากรู้มันอร่อยไหมวะลองชิมสักนิดเนาะ เหมือนถามผมตอนเด็กเลยอะ มันก็จะยืดอย่างนี้ปะไม่เห็นยืดเลย
ไม่รอดไงอย่างโง่
จะอ้วกไอ้เหี้ย ไปดูคลิปกัน โอเคนะครับทุกคนก็ตอนนี้ผมได้เปลี่ยนโย location จากตรงนั้น
อยู่ตรงนี้
<laughs> มาตรงนี้อ้าว อ้าว นะครับผมก็ได้มีขนมปังผมจะมากินใส่ขนมปังเลยนะครับผมแล้วผมจะบีบแบบเต็มๆคำเลยนะทุกคน ท้าอะไรไม่ท้านะครับ ท้าผมกินวาซาบิ แล้วก็ หาซื้อซะยากหาซื้อสองวันขับรถวนจนน้ำมันหมดต้องไปเติมน้ำมันที่ปั๊มบางจาก กูจะพูดทำไม แกะยังไง
มา
แกะมาดิตากล้อง เป็นไงช่องผมก็จะออกแนวก้าวร้าวหน่อยครับคลิปนี้อ่ะ อ่ะครับผมไปชิวๆอืมนี่นะครับจะเป็นวาซาบิ
ทองเนี่ย
อันนี้มันซอสถั่วเหลืองนี่วาซาบิของแท้ ก็จะเป็นหลอดประมาณนี้เข้าหำผมตอนเด็กน้อยเลยนี่เล่นไปแล้วเล่นซ้ำวาซาบิคือวาซาบินะครับ ผมจะบอกไว้เลยคลิปเนี้ย ผมก็จะแกะมาแล้ว อ่ะ มันก็โยนมาให้ทีละอัน อันนี้จะเป็นซอสถั่วเหลืองนะครับ ไว้แบบมันตีขึ้น แต่ผมไม่ไม่น่ามีทางตีขึ้นแบบนี้หรอก นี่เลย มา ขนมปังใส่นม แต่วันนี้เราจะมาใส่วาซาบิ
บิ
เราก็แกะเลย โอ้ แค่ดมก็รู้เรื่องแล้วครับ ไม่มีหรอก อ้ายโอ้เหี้ย กินยังกับขี้ทารก โห กูจะแดกได้ไหมเนี่ยอะเอาตรงอะ โอ้โห
กินแรงมาก
ผมจะใส่หมดซองเลย บอกเลย แต่ผมไม่ได้มากินคนเดียวนะครับ วันนี้
ไม่ไม่ไม่
<laughs> มันมีแค่นี้เองเหรอวะ กระจอกว่ะ แบบหลอดปัญหาไม่มีอะครับทุกคน โคตรกระจอกเลยโลตัสแถวนี้ อืมหอมหอมหอม อ่ะ แล้วก็ม้วนอย่างนี้เลย เออ ทุกคนอยากเห็นผมกินนะ กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วย
ไปแสงฟูชีเลย
อ่ะ เดี๋ยวผมกินเนี่ยผมยี่สดๆโชว์ด้วยนะครับทุกคน อื้อหือ เออ
หน้าแดงอ่ะ
ไอ้เหี้ยขึ้นหัวสมอง มันเขาบอกว่าห้ามหายใจนะมึงเวลากินวาซาบิกูไม่ได้หายใจนะมึงมันตีขึ้นเฉยเลย แดกไงตอนเนี้ยโอ้
แตกไปแล้วหนึ่ง
ไอ้เหี้ยให้เปื้อนมืออ่ะ มียังเหลือตั้งครึ่งนึงอ่ะดูไส้เน้นๆเลยดูไส้เน้นๆเลย มันจะช่วยได้แบบวะ มึงดูไส้เน้นๆเลย มันจะช่วยได้ป่าวะทุกคน เอ้า
สั่งเลยจ้าสั่งจ้า
โอ้ยเหี้ยโคตรร้ายแรงไอ้สัตว์ขนมปังไม่ได้ช่วยเหี้ยนะโอ้ หัวจะระเบิดอะเมื่อกี้ โหแล้วเมื่อกี้กูกินแต่ไส้มันอะ ทิ้งไป มาลองแบบ แบบไม่ต้องใส่อะไรไหม เอาแล้วกูไอ้ลุงเอ้ยเอ้ยเฮียแม่งอยู่ๆมันก็จี๊ดขึ้นมาเองว่ะทุกคน อย่าเด็กเด็กๆน้องๆหนูๆอย่าไปกินแบบนี้ตามผมนะครับไม่ดีไม่ดี
ดูคำ
ไม่ต้องแดกดีกว่า แนะนำเลยไม่ต้องแดกดีกว่านะครับ ดู อืม
เป็นยังไงครับอาจารย์
ไม่ได้ไม่ได้แดกไม่ได้ แดกไม่ได้ทุกคน
เข้ามาใกล้ๆหน่อยครับผม
ไอ้เหี้ยกูจะอ้วกเขาแดกกันได้ไงวะ เออ แต่โคมเหี้ยแม่งติดร่องฟันในสัตว์คลิปนี้ขอโทษคนที่กำลังรับประทานอาหารอยู่นะครับ และขออภัยในคำหยาบในบาง บางคำด้วยขอโทษจริงๆ เออ เออ นะครับผมครับผมดู ดูน้ำตาของลูกผู้ชายครับ ผมไม่หนีคำท้าทุกคน ไอ้ยัดขนมปังไปเมื่อกี้ ผมกินแต่ไส้มันเลยนะ เศษขนมปังที่ผมโยนทิ้งไปอ่ะเออไส้ไม่เหลือเลย เนี่ยดูดูดิกล้องเห็นไหม อืม นั่นเด็ โอ้ เป็นไง โอ้ คลิปนี้นะครับผมมารับคำท้าแล้วนะครับผมก็ ต้องขอบคุณช่อง ช่องพี่นายด้วยครับช่องไอ้นายอีฟ้านะครับอย่าลืมไปกด subscribe กันนะครับผมก็
ไอ้นายครับผม
เออเนี่ยกูชอบพูดช่องผิดนะครับก็ช่องไอ้นายครับผมนะครับก็ไปกด subscribe กันได้นะครับ โอ้ เกิดมาไม่เคยกินวาซาบินะครับเคยแต่กินนิดนึงอ่ะเออ อันนี้แม่งจี๊ดขึ้นหัวแบบเห็นดาราเขาเล่นกันนะครับเห็นพวกแก๊งสามชาเนาะแก๊งสามชาเขาเล่นกันนึกว่าแต่แกล้งกันของจริงว่ะ ไป ขอบคุณ challenge ที่โคตรเหี้ยแบบนี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าคลิปนี้ต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนเหมือนเดิม กด sub กด subscribe กดแชร์ ไป